สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเรานะคะจะมาเล่น
ค่ะวันนี้ค่ะ
การที่คุณแม่ไม่ค่อยอยากจะให้ทนายความ
เสี่ยงดว งกันนะคะเล่นเสี่ยงดวงกันนะคะ
ท่านอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยณวันนี้มันเคลียร์หรือยังคืออย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยในทางคดีอาญาหรือว่าการดำเนินคดีในศาลเนี่ย
เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่นกันเนาะเราก็ใช้พับแล้วก็ เขียนข้อความด้านในไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกับโอเคกันเลยมาโอเคเราได้ไกล
จะต้องเป็นผมคนเดียว เพราะว่า มีการแต่งตั้งเรียบร้อย
เอาเลข 3ดีกว่า
แต่ถ้าคุณแม่พอใจท่านอื่นอีก
เลข3 นะคะกี่ทีคะ
คุณแม่ก็สามารถแต่งตั้งทนายร่วมกันก็อีกได้
ประมาณ 15ทีดีกว่า
นะครับแต่กรณีนี้คุณแม่
เบียดค่ะเบียดหน่อย
พี่โน
อยากแต่งตั้งผมคนเดียวอยู่
อ่ะ 15 ที
15 ที
นะครับแต่ส่วนท่านอื่นเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ผมยังให้เกียรติตอนนี้เนี่ย ผมก็ ทนายเดชา
11 12 13 14 15
ทั้ง ทนายไพศาลนะครับแล้วก็แม้
ผ่านค่
โอ้
กระทั่ง
ะ
โหเอ้ย
ท่านรณรงค์ นะครับหรือว่าจะเป็นทนายเจมส์
อ่ะต่อไปค่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
นะครับหรือแม้กระทั่งทนายสิทธา
เลขอะไรคะ
เอาเลขอะไรดี
ผมกำลังว่าจะปรึกษาผมกลัวว่า
เอาเลข1 ดีฟ้า
ความรู้ผมอาจจะยังไม่แน่นพอสู้
กี่ทีคะ
1 ทีค่ะ
พี่ๆเขา ผมก็อยากจะไปขอความรู้หรือว่าขอคำ
1
0 ทีไม่ได้นะ
แนะนำ ก็ผมยังไม่มีเบอร์โทร
หยุดนิ่ง 5 ทีเอ้ย5นะ
สักท่านเลยโอเคผมตั้งใจว่าจะขอสื่อมวลชน
ไม่ใช่ 5 วินาทีโอ้ย
ขอเบอร์โทรทนาย
โอเคทำท่านี้ค่ะ
ผมก็ยังนับถือแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็ติดตามทุกท่านโอเคนะครับ
1 2 3 4 5
เช่นว่า
เอ้ย
ไปดิสเครดิตทนายสิทธาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มาถูกแล้วค่ะ5 อะค่ะไปค่ะเดี๋ยวให้แกนทำมาค่ะ
ผมคุยกับมันไม่มีประเด็นนี้เลยจริงๆอันนี้แค่สาบาน
พี่โนเอา
ขอโทษพี่นะ
เลข
เลขอะไร
ทำไมเราไม่มอบหน้าที่นี้ให้กับ
4
กี่ที
พี่ทนายเขาไปซะเลย
1 ที
ความรู้สึกผมเอง
1
อาจจะไปขัดกับคุณแม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจใจผมอยากให้เรียนช่วยผมด้วยซ้ำไป
กอดแม่ ไปกอดแม่กันนะคะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็น
แต่แกอยาก
ตั้ง
ความประสงค์ของลูกความ
ไปขอด้วย
โอเคนี่คือที่มาที่ไปที่จุดหนึ่งน่า
ไม่ได้ค่ะคิโกค่ะ
ไม่ได้
สนใจเลย
กอด
ค่ะ
คือ
กันค่ะ
ฉันรักแม่ค่ะ
คนก็กังวลเหมือนกันก็ต้องเคารพสิทธิ์ของ
ค่ะ โอเคค่ะต่อไปค่ะ
ชนะด้วยนะ
อ่ะเอากันหนึ่งเลยอีกอันหนึ่ง
เราก็ถาม คุณกฤษณะย้อนกลับไปว่าคดีเก่าย้อนกลับไป
พี่โนอะไรอะไร
เอา
คือคดีฉ้อโกงนี่แหละอันนี้พูดหลายรอบแล้วว่า
เลข
สิ่งที่เรากังวลกันเนี่ย
3
โอเคค่ะ
ในฐานะที่คนเอาใจช่วยคดีของคุณแตงโมนะครับมันจะมีผลกระทบ
2 ที่
1
อะไรในอนาคตหรือเปล่าในการจะต่อสู้ในทางคดีเพื่อที่จะพิสูจน์ความ
2
โอ้เมื่อกี้หนึ่งอะได้จุ๊บแม่อันเนี้ยได้
ผิด ของฝ่ายผู้ต้องหาเขา ในการจะสู้คดีหรือว่าทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมลองฟังคำพูดจากคุณกฤษณะอีกรอบครับ
ทำไม หนึ่งอะเมื่อกี้เลข 3ได้จุ๊บแม่อันนี้ค่ะกระโดด 5 ครั้งนะคะโอเคอย่ากาแรงสิเดี๋ยวมันจะขาด
พูดได้รอบหนึ่งแต่ต้องถาม ซึ่งคุณกฤษณะ สะดวกใจแค่ไหนก็เป็นสิทธิ์ของพี่เลยครับ
เดี๋ยวเรามากดกันนะคะ 1 2
เหตุการณ์ครั้งก่อน
3 4
3 4
ของคดีที่
5 6
5
ถูกเอี่ยวกับคดีฉ้อโกง
หัวแหละ อ่ะต่อไปเป็นพี่โนค่ะ
ณวันนี้อยาก
พี่โน
ไหมก็
เอาเลขอะไรคะ
ผมได้สอบจนหมด
เอาเลข 3 1ท
ทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็
ี
1กระโดด5 ครั้งค่ะ
ยินดีที่จะทำหน้าที่ ตอนนี้ ผมเองผมก็
ชอบ
1
พูดไปหมดแล้วขอไปพูดต่อดีกว่าเพราะว่ามันกระทบกระเทือนหลายหลายอย่าง
2 3 4 5
โอเค
โอเคเขาเล่นลีลาดู อ่ะเอาเลขอะไร
เอาเลขอะไรเดียว
ผมถามต่อแล้วมันจะมีผล
เลข 3มีจุ๊บแม่บอกให้
เอาเลข3
ต่อการทำหน้าที่ทนายความของคุณแม่
กี่ที
ก็1ทีดิ
1
คือถามว่ากระทบไหมคุณแม่ก็ยังยืนยัน
จุ๊บแม่ 1ที
ผมเป็นทนายเหมือนเดิมนะครับ
จุ๊บปาก
ไล่จุ๊บ
นอกจากคุณแม่
เสียงร้องหนูไล่จุ๊บแม่
เปลี่ยนใจนอกจากจะถอนครับผมใช่ครับผมก็จะหมดหน้าที่ทันทีอันนี้สิทธิ์คุณแม่คุณแม่ยังมี
เสียงเล่นเสียง
โอเคเขาไปจุ๊บกัน
สิทธิ์ในการเดินหน้าต่อ
จุ๊บแม่5ทีไปเลย
แต่ตัวของมุมของกฎหมายหรือทนายความ
บอกให้จุ๊บ1ที
คือผมเคดีความที่บอกว่าฉ้อโกงเนี่ย
ผิดกติกา
จริงๆ
พี่น้องจู
อ่ะเริ่มเล่นใหม่ค่ะตัดภาพไปเลยค่ะ
ฟ้องแล้วออก ไปออกหมายจับจริง
ไม่
แต่ว่าผมก็ได้ประกันตัวมาแล้วก็เคลียร์กับผู้เสียหายเรียบร้อย
นะคะเราก็จะแบบมาเริ่มเล่นใหม่นะคะก็คือเมื่อกี้นะคะก็ไปคุยกับโอแกนมานะคะว่าจะเล่นยังไงเนาะ
มีการถอนฟ้องเรียบร้อย ที่เขาบอกว่ามีหมายอาจจะหมายค้างอยู่แต่ว่า
แบบตัดภาพไปแล้วก็แบบ
ถ้าตามหลักแล้วนะครับถ้าเกิดผมยังมีความผิดอยู่ผมก็คงจะมานั่ง
โอเค เราจะ เล่นกันต่อเลยโอ้ช่วยด้วยค่ะทุกคน
อยู่อย่างนี้ไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมก็คงจะสอบสวนกันมาไม่ได้
มาค่ะ อ่ะค่ะ 1 2 3 4 5 6 7
แต่มันต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่ดูกับ
8 9
โทษนะ
เอาเลขอะไรคะ
มันร้องอนุญาตทนายความอะไรบ้างไหม ผมไม่เคยครับยังไม่เคย
เลขอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรานะคะจะไปแอบดูข้างหลังกันค่ะแล้วก็ให้แม่เลือกค่ะไป
น้อง ไป
มันไม่ได้ขึ้นสู่กระบวนการของการไต่สวนมูลฟ้องหรือว่า
ไปค่ะไปค่ะตอนนี้นะคะ จะให้แม่
แม่เอาเลขอะไร
นะครับ
นาแม่เอาเลขอะไร
มันก็ถือว่ายกเลิกออกไปคือส่งศาลก็จริง
อันนี้แม่เอาเลขอะไร
แต่คดีนี้มันเป็นคดีที่ยอมความได้
เลขอะไรเหรอ
นะครับผมก็เข้าไปเคลียร์เงินคืนเขาเขาถอนฟ้องผมถามทางชาวบ้าน
เลขอะไรอ่ะ เลข งั้นเอาเลข 4ก็แล้วกันนะ
คือตอนที่พี่โดนคดีเนี่ย
กี่ทีคะ
มันจบก่อนที่จะมีการไปร้องมารยาท
ไม่ต้องให้แม่เลือกเอ ง
ยัง
ไม่ได้
ไม่มีใครร้องมารยาทผมนะ
กี่ที
ยังไม่มีใครไปร้อง ได้มีใครไปร้องมาเถอะ
กี่ที
อันนี้คือบางช่วงบางตอนนะครับเดี๋ยวเราไว้ให้ในข่าวช่องวันที่ไปคุยไว้เต็มๆด้วยแต่
โอเค
1 2 3
จุดหนึ่งวันนี้เนี่ย อีกมุมหนึ่งนะครับคนตั้งคำถามว่าคุณปอกับคุณโรเบิร์ตเมื่อ่วานนี้เราก็ไปที่วัดท่าไม้มาใช่ไหมครับ
กอดแม
มัน
โอเคย้ำยี่
เปลี่ยนไปในห้วงเวลา
เอ้ย
4-5 ชั่วโมงตลอดช่วง
ทำคิดได้ค่ะเราได้ก่อนนะคะก็คือแม่เลือก
4 ชั่วโมงที่ผ่านมาเห็นแล้วเป็นอีกแล้ว เมื่อวานมีกระแสข่าวว่าจะบวชพระและก็เกิดการปฏิเสธขึ้นซึ่งผมไปที่วัดตอนแรกคนสนิทของ
สี่ทีนะคะ
ทำไมแม่เก่งจังเลยเนี่ย
9 คน ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมบวชให้สุดท้ายวันนี้กลายเป็นว่าน่าจะชัดเจนเรื่องของการบวชพระแต่ทีนี้
ทุกคนค่ะได้ดูมัธยมซอมบี้กันหรือยังคะ
ปรากฏว่าวันนี้ระหว่างที่มีการถกเถียงกันอยู่เนี่ย
มีด่านด้วยนะ
คุณโรเบิร์ตกับคุณปอนี่นะครับ
ในโรบอกว่ามีให้เล่นนะคะสนุกมากเลย
ทั้งสองคนที่เห็นคืออยู่ในวัดพระปฐม
พี่หน่อยไม่ทันเล่นเลย
เล่นแล
ไป้กับเพื่อน
ว
พี่น้องยัง
ด้วย ไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็นั่งสมาธิเพื่ออุทิศ
บอกเพื่อนๆจริงๆนั่นน่ะ
เล่นแล้วเล่นตอนที่โอกันไม่อยู่นั่นแหละ
ส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมเมื่อช่วงเช้านะครับ แล้วหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันหลายจุดด้วยกันนี่เป็นภาพ
พี่น้อง
วันนี้นะคะเรานะคะก็เล่นกันแค่นี้นะคะ
ที่ ปรากฏมาตลอดทั้งวันด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ส่วนเรื่องของการ
บ๊ายบา
ไปบวช
ย